ใช่ไหม
นี่เพื่อนๆ ทุเรียนโล99 บาทมาอีกแล้ว
วันนี้เราจะกินชะนี
นี่
เฮ้ยชะนีโลละ99 บาท มาอันไหนเจ๊มดอันไหนเจ๊มดเติมพลังงานอยู่
ครับ
เร็วๆเจ๊มดเร็วๆลูกค้าเต็มร้านแล้วบอกให้กินข้าวมาตั้งแต่6 โมงเช้า อะไรเนี่ย พี่อยากกินข้าวแต่ตี 5เลยนะ
ยาคะทุเรียนที่ซื้อยังไงล่ะคะ
เอามาวัน
เอาพอดีตายนะคะ
นี้ ชะนีก้านยาวโลละ199 บาทปกติขายอยู่โลละ299 บาทพี่ยาแหละ support ให้เจ๊มดอีกแล้ว ก้านยาวเฉพาะก้านยาวพี่ยา support ให้กิโลละ100 บาทเนาะเจ๊มดสบายเลย
พี่มดเอาชะนีสองลูก
เจ๊มดสบายเลยไม่อยากไปไหนแล้วอยากอยู่แต่โรงงานพี่ยาแล้วไม่อยากไปไหนแล้วทุกวันนี้
<laughs> นี่พี่ยา support เงินให้เพื่อนๆส่วนต่าง100
เช้ามาก็มาโรงงานพี่ยา
นึงพี่ยาจ่ายให้
ละเมอไหม ละเมอขายทุเรียนไหม
ไม่ละเมอแต่ว่าปกติเป็นคนตื่นสาย
ได้
ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่คือทุกวันเลย
พี่ยาละพาคนขยันหมด นะพี่ยาพาคนขยันหมดอ่ะใคร
พี่ยาบอกว่าพี่ยาสอนว่าตื่นเช้าก่อนได้เงินก่อน
ตื่นก่อนรวยก่อนใช่ไหม
อย่าเต็งกันเลยก่อน
ถ้าตื่นพี่ยาน่ะตื่นแต่เที่ยงคืน
<laughs>
พี่ยาถึงได้รวยไง
อ๋ออยู่กับช่องชาวชาว Channel ครับผมวันนี้เราอยู่นี่ฮะหน้าร้านพี่ญาคนรุมเหมือนเดิมมันยังดูครับมีอะไรกันบ้างไปเลยฮะไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไรครับ
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
น้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
ชาวชาว Channel
ดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
ชาวชาว
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จาก trader พาแดก
trader สายแดก
จาก trader สายแดกให้เปลี่ยนเป็นชาวชาว Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่มา Channel
แล้วพูดดังๆเลยชาวชาว Channel ดังแน่นอน
พูดสิคะ
พี่ยาตั้งพี่ยา
เนี่ยตั้ง
มา
เอาพี่มด
มาแล้วก็จะมี
ชะนีวันเนี้ยชะนีกองเนี้ยคือชะนีทั้งกอง แล้วขอบอกนะถ้าใครมาเกินบ่าย 2ไม่น่าจะได้
หมด
เปิดเลยชิมเลย
มา
นี่
เอามีดมา
มีด
พี่มดสอง
เอามีดมาปอก
เดี๋ยวใจเย็นแป๊บนึงแป๊บนึง
หนู เอามีดมาเร็วมีดยาวมีดยาวมาลูก เจมดพร้อมไหม
อันนี้
เจมดพร้อมจะโดนลุมไหม
เจมดพร้อมเนี่ยฮะ
รู้สึกว่าเสียงจะค่อยลงเลยนะ
เสียงแหบเลยแหบเสียงแหบเสียงแหบแล้ว
เสียงมันหาย
เสียงหายแล้ว
รู้สึกว่าพลังจะเหลือน้อยแล้วนะ พลังจะเหลือน้อยแล้วนะ
บอกไม่ใครยังมีพลังเยอะเท่าพี่ยาเพื่อนๆโอ้พี่ยาลุยทุกวัน
ถามว่ามีวันไหนมั่งที่พี่ยา มีพลัง
โอ้พี่ยาทำไมเสียง
เยอะ
พลังเยอะมาก
พี่ยาพลังเยอะอันนี้ชะนี
นี่มาแล้วชะนี
อันนี้แบบหามนะ หามชะนีหาม พี่ยาชอบ
หามเลยอร่อยเลย
นี่โอ้
โอ้ยนี่ดู
โหชะนีโลละ99
โอ้
บาท
เอาลูกเล็ก
ร้านเจ๊มด
นี่อยู่หน้าร้านพี่ญาคนรุมโกดัง นี่โอ้โหดูพี่ยากิน
ขนาดนี้
แล้วก็บ่นว่าป่วยป่วย
<laughs>
หายไม่ได้อะดูสถานการณ์แล้ว
ไม่หาย ให้มันตายเพราะทุเรียนไปเลย
บอกเรื่องให้ยามสายหัวเลย
พี่เอก ตายเพราะทุเรียนมันไม่เสียชาติเกิด
อืม
เอามาให้ลูกนะครับ
โอ้ดูเนื้อดูเพื่อนดูเนื้อโอ้โหเนื้อดูสวย
ไอ้มดก็เอาพวงมณีสองลูก
ดูสีดิแต่ละลูก นี่
โอ้โหสี
ขายจริงแล้วขายจริงแล้ว
เข้มเหลืองอลามขายแล้วเพื่อนๆสุดยอด
ขายแล้วขายแล้ว
พี่อยากกินอะไรก็น่าดูน่ากินไปหมดนะเพื่อน
ลุมเลยลุมเลย
ๆเนี่ยดูลูกค้าเพื่อนดูลูกค้า
เจมดพร้อมโดนลุมยัง
เนี่ยลูกค้าดูลูกค้าลูกค้า
พร้อมไป
โอ้ยการยาว199นะเพื่อนชะนี99นี่ เป็นการยาวนะเขากำลังเคาะเช็ค ดูไงว่าสุกไม่สุกกันน้องวิธีดูไงครับ
มันจะหลวมครับ
หลวมหลวมตีปุ๊ปุ๊ใช่ไหมถ้าแป๊กแป๊กก็ยังไม่ใช้ไม่ได้
ครับยังดิบอยู่
อ๋อยังดิบใช่ไหมอ๋อนี่ครับ
ต้องใช้พี่ค่ะต้องใช้พี่นะคะ
นี่ครับ โอ้เจะหมดคล่องมากดูมือครับปุ๊บ ผ่าโชว์
ดูลูกเนี่ยดูสีดิ
ปุ๊บ โอ้
สวยทุกลูก
อืม
โชว์หน่อยสิ
โอ้ย
โอ้
ตามมาจากโคราช
เนี่ย
ตามมาจากโคราช
คล่องมากเพื่อน
FC FC
ตาม ต่อไป
ถ้าไม่คล่องมาอยู่กับพี่ยาไม่ได้เพื่อนพี่ยา คนลูกค้าแน่นเนืองแน่น
คนลุม
เจ๊มดเปลี่ยนเป็นเจ๊มดคนลงซะแล้ว
ตามพี่ยาละตามพี่มด
เป็น
ได้
อ๋อ โอ้ดังมาจากโคราชเพื่อน นี่ดูลูกค้ามุงกันใหญ่
เดี๋ยวคิวอยู่ทางนี้นะคะคิวอยู่ทางนี้
นี่เพื่อนโอ้โหทุกคน เพื่อนทุกคนแย่งกันเหมือนแจกฟรีเพื่อน เนี่ยฮะแย่งเหมือนแจกฟรีเพื่อน เขา มีทั้งก้านยาวชะนีพวงมณีนะ
ได้แล้วใช่ไหมคะได้แล้วไปเลยค่ะไปได้เลยค่ะ
อันนี้แผนกเช็คเนื้อนะเพราะจะมาเช็คเนื้อให้แล้วก็
เดี๋ยว
เนี่ยครับจะมาเช็คเนื้อให้ เสร็จแล้วก็มานี่ครับชั่งกิโล เนี่ยมีตะกร้ามาแล้วก็มานี่ฮะ ตรงนี้แผนกชั่งกิโลนะเพื่อนๆนี่ฮะเขามีโลดิจิตอลนะครับนี่ฮะมาจากโคราชนะครับนี่ครับนี่ตั้งราคาไว้เลยว่า เนี่ย
5 6 6 67
นี่แผนกนี้แผนกคิดเงินนะเพื่อน โทษครับ กันเอ่ยนี่ครับ นี่มาซื้อนี่ฮะ ทุเรียนนะครับ หน้าโกดังพี่ญาคนรุม เพื่อนอย่างก้านยาวนะเมื่อกี้พี่ยาบอกว่าซับซิได้ราคาให้เจมดนะคือคุณมา299มาขายกัน199ส่วนต่าง100นึงพี่ยาเป็นคนจ่ายให้นะเพื่อน
มาเช็คตรงนี้แป๊บเดียว
นี่ เขาทำอะไรกันเอ่ยนี่ครับเพื่อนๆ เจมดจากโคราชมาเพื่อนๆมา เนี่ยขายทุเรียนนะหน้าโกดังพี่ยา โล99
แล้วลูกค้าไปที่ไหน
นี่ ซื้อกันนวลเนี่ยนวลเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวเราเจ๊ก็มาเช็คเนื้อให้ตรงนี้นะตรงนี้ เนี่ยเพราะดูมือคล่องมากเพื่อนเนี่ยฮะ ให้เปิดเนื้อดูก่อนให้ดูอะไรว่าเนื้อเหลืองและแก่จริง
สวยจริงนะคะถึงจะปล่อยออกไปนะเมื่อกี้เห็นไหมคิวนั้นหลุดไปเราไม่ปล่อย
นี่ครับ เนี่ยถ้าไม่สวยไม่ให้ครับเพื่อนร้านนี้
เราจะไม่ปล่อยออกไปนะคะ
ไม่สวยเจ๊บอกโยนทิ้งหมดเลย
ค่ะ
เนี่ยเอาของดีขายให้ลูกค้าอย่างเดียวครับเพื่อน เห็นว่าวันก่อนดูพี่ยาโยนอยู่นะ นี่โอ้เหลืองเหลืองอลามเลย
รั้วเกือบพังนั่นพี่ยาโยน
<laughs> สีขาวโยนเลยนะไม่เอาเลยนะอ่อนไม่อ่อนไม่เอาเลย นี่พี่ยาโยนทิ้งหมดเพื่อน
ต้องตามคิวไหมเนี่ยช่างตัด
ก็ไล่ตามคิวครับใช่ครับต้องตามคิวครับ
อ๋อเนี่ยเหรอ เห็นเขาเอาไปช่าง
แล้วพี่ก็ที่วางก่อนเดี๋ยวเขาใกล้ๆค่อย